สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็พามาชมรถสวยๆนะครับคัดสรรไว้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันครับ คลิปนี้เป็น AE 101 นะครับ เครื่อง 1.6 เกียร์ auto ครับ รถปี 1994 รถสวยเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่เคยผ่านการดมแก๊สครับ สภาพจบๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนครับ สีสวยงามๆทั้งคัน ภายในก็ใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่มีกลิ่นอับนะครับ สภาพเบาะไม่ฉีกขาดนะครับ ภายในสภาพดีระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูรอบๆนอกกันก่อนนะครับ ดูกันทั่วๆครับ รถสีสันเงางามทั้งคันนะครับ หน้าสวยท้ายสวยครับ สีสันเงางามครับสวยครับล้อแม็กสวยยางดอกดีนะครับคันนี้ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ดูกันทั่วๆครับ เลือกซื้อรถนะครับ นี่ครับแม็กสวยๆเงางามเลยนะครับ ภายในก็สวยนะครับ สวยใหม่ทั้งคัน ไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะครับ เบาะไม่ฉีกขาดสภาพดีครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ เครื่องเดินเรียบครับ สภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว เกียร์เข้าไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ ช่วงล่างดีครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว รถติดฟิล์มมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเจ้าของยังรับประกันการโอนด้วยนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของตามในคลิปนี้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ กรุงเทพก็ไปดูไปทดลองขับกันได้เลยนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยครับ ห้องเครื่องครับสวยสะอาดกิ๊บๆเลยนะครับ คันหน้าตะเข็บข้างสวยๆครับ ไมล์แท้นะครับอยู่ที่ 100,000 กว่าๆเท่านั้นเองครับคันนี้ ไมล์สวยๆครับเกียร์ auto นะครับ ราคา 65,000 บาทครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนมีครบครับ อ่างยางอะไหล่ยางอะไหล่มีให้ด้วยนะครับ อ่างเรียบๆครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ